Fitch ปรับลดเครดิตเรตติ้งของสหรัฐ ทรัมป์ถูกฟ้องข้อหาพยายามล้มการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ภาคการผลิตและอสังหาของจีนยังคงซบเซาต่อเนื่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรศิริประไทย ทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับผม ครับสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ ก็ส่วนใหญ่ ถือว่าปิดได้ค่อนข้างแคบนะฮะ ฝั่งของตัวสหรัฐนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน NASDAQ ปิดลบไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปนะครับ อาจจะปิดลบเยอะหน่อยนะครับ ตัวของ สต็อกหกร้อย ปิดลบไป ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของฝรั่งเศส ซี ที สี่สิบ ปิดลบไป หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของเยอรมนีเองก็ ติดลบไป หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับ ญี่ปุ่นบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของ จีน ซี ไอ สามร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงปิดลบ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ตัวของอินเดียปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนของบ้านเรายังปิดทำการอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ตัวของอินโดนะครับ ปิดลบ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวียดนามปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งตัวทองคำนะครับ ปิดลบมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะฮะ ส่วนน้ำมันดิบปิดบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาปิดอยู่ที่ แปดสิบสองจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วน bond yield ของสหรัฐนะครับ สองปีกับสิบปีมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ สองปีเนี่ยปิดบวกขึ้นมา สองจุดหนึ่ง basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัว สิบ ปีบวกขึ้นมา เจ็ด basis point นะครับ มาปิดอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานเนี่ยช่วงเช้าเลยครับ มีของจีนนะครับ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตอุตสาหกรรมของจีนจากฝั่งของตัวไคซินนะครับ ออกมา สี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ ต่ำกว่าคาดนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบ ด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่ในโซนของเรียกว่าหดตัวนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าภาคการผลิตของจีนยังคงซึมต่อเนื่องเลยนะครับผม แล้วก็จะมีในฝั่งของตัวยุโรปนะครับ ตัวเลขอัตราการว่างงานของยุโรปนะครับ อยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่าคาดที่ หกจุดห้า ก็สะท้อนว่ายุโรปเองภาคแรงงานยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นของฝั่งสหรัฐนะครับ เป็น พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเหมือนกันจากตัว เอส แอนด์ พี Global นะครับออกมา สี่สิบเก้าจุดศูนย์ เท่ากับที่คาดการไว้นะครับแต่ว่าต่ำกว่า ห้าสิบ จุดอยู่ก็ยังอยู่ในโซนหดตัวอยู่นะครับถ้ามา breakdown ดูของ ไอ เอส เอ็ม กันบ้างฮะ ไอ เอส เอ็ม เนี่ยจะมีการจ้างงานในฝั่งภาคการผลิตนะครับออกมา สี่สิบจุดสี่ ต่ำกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะครับแสดงว่าภาคการผลิตเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยจ้างพนักงานแหละนะครับแต่ก็หดตัวด้วยนะครับต่ำกว่า ห้าสิบ เหมือนกันนะฮะแล้วก็มี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตภาพรวมนะครับจาก ไอ เอส เอ็ม นะฮะนี่เป็นตัวใหญ่สุดนะฮะออกมาอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ นะครับอันนี้ต่ำกว่าคาดการณ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบ แปลว่ายังหดตัวเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของตัวราคาในภาคการผลิตแหละนะครับว่าเป็นอันเดิมที่วัดเงินเฟ้อจากฝั่งของตัวการผลิตได้นะครับออกมา สี่สิบสองจุดหก ก็ต่ำกว่าคาดการณ์อีกแล้วนะครับแล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็แสดงว่าเงินเฟ้อหรือราคาสินค้าต่างๆในภาคการผลิตเนี่ยยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นะครับก็ทั้งสามตัวภาคการผลิตออกมาเนี่ยสี่ตัวตรงนี้นะฮะออกมา สะท้อนเหมือนเดิมว่าภาคการผลิตของสหรัฐอ่อนแอต่อเนื่องเลยนะครับที่อเมริกาจริงๆแล้วแข็งแกร่งจะมีแค่ภาค service หรือภาคบริการเท่านั้นนะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงก่อนจะไปเข้าเรื่องงานนะฮะก็จะเป็นเรื่องของตัวการเปิดรับตำแหน่งงานใหม่จากโจนะครับผมออกมาอยู่ที่ เก้าจุดห้าแปดสอง ล้านตำแหน่งนะครับก็เป็น ตัวเลขที่ต่ำกว่าคาดนะครับคาดการณ์ว่าจะเปิดรับงานเพิ่ม เก้าจุดหก ล้านตำแหน่งนะครับก็มี target มาเล็กน้อยนะครับก็สะท้อนว่าการจ้างงานหรือภาคแรงงานเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับแต่อ่อนแอแบบช้าๆนะปกติเนี่ยไอ้ตัวเลขงานเปิดใหม่มันจะเฉลี่ยประมาณเดือนละสิบล้านคนนะครับเดือนที่แล้วออกมาแค่ เก้าจุดห้าแปด ก็ค่อยๆหายไปแล้ว สี่แสน กว่ากว่าตำแหน่งแหละนะครับผมก็ แต่หนึ่งที่เฟดคงเห็นแหละว่าภาคแรงงานก็ค่อยๆมีการอ่อนแอลงค่อยๆเรื่อยๆนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ตัวเงินเฟ้อก็ออกมาต่ำกว่าคาดด้วยเหมือนกันนะครับผม ไปดูข่าวแรกกันนะครับคือข่าวของคุณทรัมป์นะคุณทรัมป์เองเนี่ย ถูกทางวอชิงตันนะครับตั้งข้อหานะครับ ว่าจะพยายามล้มการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบ นะครับแกก็ถูก กล่าวหาเรียบร้อยตั้งข้อหานะครับแล้วก็เป็นอันหนึ่งที่จะต้องเข้าไปให้สอบสวนในวันที่สามสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ แกเนี่ยตั้งใจจะกลับมาดำรงตำแหน่งหรือลงชิงสมัครในสมัยหน้าอยู่เหมือนกันในช่วงการเลือกตั้งปีหน้านะครับแต่ก็สุดท้ายยังไม่ไม่ได้รอดนะครับข้อหาถูกตั้งเนี่ย มีตั้งแต่ข้อหาสมคบคิดและฉ้อโกงสหรัฐนะครับสมรู้ร่วมคิดในการขัดขวางการพิจารณาคดีของทางการนะครับและก็สมรู้ร่วมคิดในการ ลงคะแนนเสียงและการนับคะแนนด้วยนะครับซึ่งข้อหาทั้งหมดเนี่ยโทษสูงสุดมีโอกาสติดคุกถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันนะครับก็ค่อนข้างหนักแหละในแง่ของตัวข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับก็ด้านขวาด้านขวาจะเป็น ข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วแกมีค่อนข้างเยอะมากๆเยอะกว่านี้นะครับอันนี้เป็นข้อหาดังๆที่เอามาให้ดูกันนะครับว่าโทษติดคุกส่วนใหญ่ก็จะสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีนะครับเอามาบวกๆกันเนี่ยก็ติดคุกจนลืมได้เหมือนกันนะครับก็ไปว่ากันต่อแหละว่าสุดท้ายแกจะไปไป defense ตัวเองยังไงนะครับแล้วก็จะสามารถกลับมา ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยหน้าได้หรือเปล่านะครับไบเดนเองแกบอกว่าจะกลับมาละคุณทรัมป์เองก็บอกจะกลับมาก็ ต้องลุ้นกันต่อครับว่าจะเกิดการ rematch หรือไม่นะครับเพราะข้อหาเนี่ยพวกนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างหนักหนาเอาการอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนข่าวใหญ่เมื่อคืนนะครับก็คือเรื่องของตัว Fitch Rating นะครับบริษัทจัดอันดับความเชื่อถือรายใหญ่ของสหรัฐเนี่ยได้มีการ downgrade Credit Rating ของสหรัฐแล้วนะครับนับเป็นการ downgrade rating ของอเมริกาครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับก็ปรับลดจาก Triple A ลงมาเป็น สอง เอ บวกนะครับก็ โดน downgrade ลงมาหนึ่ง notch นะครับก็เป็นอันนึงที่ทาง Fitch เนี่ยให้เหตุผลว่าอเมริกาเจอปัญหาเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินค่อนข้างเยอะถ้าไปดู debt ของอเมริกาเนี่ยหนี้ต่อ จี ดี พี ค่อนข้างบวมมากๆนะครับแล้วก็อเมริกาเองก็เจอปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆคือเรื่องของตัวการขยายเพดานหนี้ครับหรือตัว debt ceiling เนี่ยมีกันประจำแหละแล้วก็เป็นหนึ่งใน ประเด็นทางการเมืองด้วยเหมือนกันที่เอามามาโต้เถียงกันในสภานะก่อนที่จะขยายไป ได้ก็ตามแล้วเพิ่งขยายไปนะครับก็แก้กฎหมายว่าให้ให้ waive ตัว debt ceiling ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่า Fitch บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยแล้วเกิดเป็นประจำแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามามีปัญหาในอนาคตได้ก็เลย downgrade rating ลงมาเป็น สอง เอ บวกนะครับผม ซึ่งถามว่า มันมีผลอะไรเยอะไหมจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีผลต่อตลาดมากนะอาจจะมีแค่ sentiment บ้างเข้าบางส่วนเพราะว่าจริงๆแล้ว Fitch ไม่ใช่เจ้าใหญ่เจ้าแรกที่มีการลด credit rating ของสหรัฐนะครับจริงๆถ้าจำกันได้ เอส แอนด์ พี เคยปรับลด credit rating ของอเมริกาด้วยเหมือนกันช่วงนั้นเกิดขึ้นจากประเด็นเดียวกันครับก็คือประเด็นเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะตอนนั้นน่ะปี สองพันหนึ่ง นะฮะขยายเอ๊ะสองพันสิบเอ็ด นะฮะขยายเพดานหนี้ไม่ทันนะครับ เกิด deadline ลงมาแล้วก็สุดท้าย เอส แอนด์ พี ต้อง downgrade ลงมาหนึ่ง notch เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้หุ้นอเมริกาถูกเทขายอย่างหนักในตอนนั้นนะครับก็เป็นเจ้าใหญ่สุดที่ที่ปรับลดลงมานะครับ Fitch เพิ่งจะมาปรับรอบนี้นะครับรอบปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้มีการปรับตามแต่อย่างใด นะครับแต่ประเด็นหลักเหตุผลเหมือนกันเลยครับคือเรื่องของตัว debt ceiling ที่ยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่นะครับก็คิดว่าคงไม่มีผลอะไรมากก็คงทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงได้บ้างเหมือนกันเพราะช่วงนี้ตลาดน่าจะไปสนใจ การประกาศงบมากกว่านะครับผม อ่ะส่วน ข่าวถัดมานะครับคุณ ลีเซียนลุงนะครับไม่ใช่คนในรูปนะครับลีเซียนลุงคือนายกของสิงคโปร์นะครับจะมีการ กล่าวแถลงการเกี่ยวกับการรับสินบนที่เกี่ยวข้องกับคนในรูปครับคือรัฐมนตรีคมนาคมนะครับคุณเอส อิสวรานนะครับ และก็มหาเศรษฐีของฮ่องกงด้วยชื่ออองเบงเซงนะครับ ก็เป็นเรื่องคอร์รัปชันที่ค่อนข้างใหญ่ที่เกิดขึ้นในฝั่งของตัว รัฐบาลสิงคโปร์นะครับ แล้วก็จะมีการแถลงเกี่ยวกับการลาออกของประธานสภาด้วยเหมือนกันคุณตานชวนจินนะครับ แล้วก็สภาชิกสภานิติบัญญัติของรัฐบาลเองค่ะคุณเชงลี่ฮุยนะครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่แหละที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของอื้อฉาวและมีการลาออกของตัวใหญ่ๆของทางการเมืองของสิงคโปร์นะครับ ก็เป็นนับเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะครับ ที่สิงคโปร์กับกำลังเรียกว่าเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ก็เป็นเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีอาวุโสครั้งแรกด้วยเหมือนกันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่ สิงคโปร์พยายามจะทำให้ตัวเองเป็นประเทศที่เป็น financial hub ของเอเชียแทนตัวฮ่องกงนะครับ แต่ว่าเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปมีโอกาสเป็นการที่ จะมีคำถามเกี่ยวกับภาพลักษณ์ในเชิงของตัวธรรมาภิบาลของสิงคโปร์เข้ามาทดสอบได้เหมือนกันครับ ก็ไปดูกันต่อว่าแกจะแถลงยังไงและผลการสืบสวนต่างๆจะออกมาเป็นแบบไหน นะครับ ผมก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแหละว่าสิงคโปร์จะสามารถเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุน ของธนาคารหรือภาคอื่นๆเข้ามาได้ได้กลับมาได้แค่ไหนนะครับ นะแล้วก็ไปถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของตัวจีนนะครับ ภาคการผลิตของจีน พี เอ็ม ไอ เมื่อกี้กล่าวไปแล้วครับ ยังคงหดตัวต่อเนื่องในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ พี เอ็ม ไอ ทั้งสองตัวครับ ทั้งตัวไคซินสีเทากับตัวของ Official คือจากจากตัวของ สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ออกมาเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบ ทั้งคู่นะครับก็สะท้อนว่าธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กยังอยู่ในโซนหดตัวอยู่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อตัวจีนนะครับ แล้วก็ฝั่งหุ้นจีนด้วยเหมือนกัน นะฮะก็เป็นอันนึงที่สืบเรื่องแหละ เพราะว่าจริงแล้วสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลจีนเพิ่งมีการประกาศว่าจะออกแพ็กเกจของเศรษฐกิจครั้งใหญ่ออกมา list เนี่ยออกมาเต็มเลยว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ เหลือแค่ แพ็กเกจอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะฮะแกระบุละเอียดมากเลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนกระตุ้นภาคไหน แต่ว่า ยังรอเรายังรออยู่ว่าแพ็กเกจออกมาตัวเลขจริงๆแล้วจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เป็นอันนึงที่ต้องไปดูกันต่อว่าตัวเลขจริงจะออกมาแล้วมันจะผิดหวัง กับตลาดหรือเปล่านะครับผมอ่ะนอกจากเรื่องของตัวภาคการผลิตแล้วนะครับ ที่ออกมาไม่ค่อยดีเนี่ย ไปดูเรื่องของยอดขายบ้านกันบ้างฮะ ยอดขายบ้านเดือนกรกฎาคมครับยังคงหดตัวอยู่นะฮะอดหดตัว มาถึง สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เป็นเทรนด์ที่ยังหดตัวต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้จีนเองก็ออกมาสัญญาณเหมือนกันว่าจะเข้ามากระตุ้นอสังหานะครับ ก็ตั้งแต่เรื่องของการปล่อยสินเชื่อให้กับเอกชนมากขึ้น รวมถึงมีการขยายมาตรการระดมทุนต่างๆให้กับบริษัทขนาดเล็กด้วยเหมือนกัน รวมถึงเพิ่งจะขยายการจ่ายหนี้คืนของตัวอสังหาจีนไปถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ เป็นแพ็กเกจที่ออกมาต่อเนื่องแหละเพื่อกระตุ้นอสังหาซึ่งอสังหาเองเป็น sector ใหญ่ของตัวจีนนะครับก็ดูกันต่อว่าสุดท้ายหุ้นจีนจะกลับมาได้เร็วแค่ไหนครับแพ็กเกจรออยู่แล้วนะครับเหลือแค่ประกาศเฉยๆเท่านั้นนะครับผมก็น่าจะ มีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับวันนี้จริงๆที่ต้องติดตามก็จะมีไม่ค่อยเยอะครับจะมีในแง่ของตัวแบงก์ชาติบ้านเรานะครับกนง.จะประชุมกันก็มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีกยี่สิบห้าสตางค์ได้เหมือนกันหรืออาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าตลาดคง ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเงินเฟ้อบ้านเราลงมาต่ำกว่ากรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพรวมการลงทุนของหุ้นไทยก็นอกจากเรื่องของแบงก์ชาติแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนายกนะครับว่าจะได้ไหมสัปดาห์นี้นะครับวันที่สามที่สี่เนี่ยเป็นวันที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับฝั่งอื่นๆก็อาจจะต้องไปรอลุ้นงบ Big Tech ของสหรัฐนะครับปีวันไอ้สัปดาห์นี้ก็จะมีออกมาอีกหลายตัวพอสมควรนะครับหุ้นคิดว่ายังสามารถไปต่อได้นะครับคิดว่าคงไม่ได้มี ประเด็นอะไรเข้ามาใหญ่ๆกระทบในในสัปดาห์นี้นะวันศุกร์ก็จะมีเรื่องของตัวเลขภาคแรงงานสหรัฐที่ต้องดูกันต่อนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ